ผู้ชายมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะคะ แต่สาวๆเชื่อไหมคะว่าเขาเป็นคนที่มีความอ่อนไหว มีความเซนซิทีฟสูงกับคำพูดของเรานะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันสาวๆนะคะ ว่าเราควรจะพูดอะไร แล้วก็ไม่ควรพูดอะไรระหว่างทำกิจกรรม หรือหลังทำกิจกรรมนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเนี่ยชั่วโมงนั้นนะคะ ให้เราสร้างบรรยากาศให้ปลอดโปร่งนะคะ มีแค่เราสองคนนะคะ ห้ามมีเรื่องงานนะคะ เรื่องลูกนะ เรื่องหนี้สินมาอยู่ในหัวของเราเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ ห้ามพูดเรื่องนะคะ ข้อหนึ่งห้ามพูดเรื่องงาน เรื่องหนี้สิน เรื่องอะไรก็ช่างนะคะ ให้โยนออกไว้ข้างนอกห้องเลยนะคะ ชั่วโมงนั้นจะมีแค่เราสองคนนะคะ ให้คุณมีสมาธินะคะ ในกิจกรรมที่คุณจะทำกับแฟนของคุณเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้คุณไปถึงจุดสุดยอดได้ไวขึ้นด้วยนะคะ ถ้าหากคุณปล่อยให้ตัวเองจิตใจล่องลอยไปข้างนอกนะ คิดนู่นคิดนี่นะคะ เชื่อไหมคะว่ามันจะทำให้คุณไปถึงจุดสุดยอดได้ช้า เพราะว่ามัวแต่ห่วง มัวแต่กังวล มัวแต่ว่าแวบคิดนู่นคิดนี่ อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ในเรื่องของความคิดนะคะ ทำให้มันโปร่งๆนะคะ มีแค่เราและนายเท่านั้นนะคะ ข้อสองนะคะ ในระหว่างที่เขาทำกิจกรรมร่วมรักกับเราเนี่ย ห้ามเปรียบเทียบเขากับแฟนเก่าของเรานะคะ ห้ามบอกว่าแฟนของเราทำดีกว่า ห้ามพูดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาเสียเซลล์นะคะ แล้วก็ห่อเหี่ยวนะ ใจห่อเหี่ยวนะ ไม่ควรพูดนะคะสาวๆ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ ห้ามบอกว่าของเขาเล็กนะ ถึงจะเล็กก็เก็บไว้ในใจนะคะ ผู้ชายเนี่ยบอกว่าเล็กนี่ไม่ได้ เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ให้หาข้อดีของเขามาพูดมาชมให้กำลังใจนะคะ จะทำให้เขาเกิดความฮึกเหิมนะคะ เกิดความลำพองในใจของเขานะคะ เขาก็มีกำลังใจนะคะ ที่จะป้อนความสุขให้กับเรานะ เช่นนะคะ เขาเป็นคนที่น้องชายแข็งตัวดี แล้วก็ทำกิจกรรมได้ยาวนานนะคะ ก็ชมเขานิดนึงว่า หืม ของพี่แข็งดีจังเลยนะ เปลี่ยนได้หลายท่าไม่หลุดด้วย หืม มีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเวลาเขาเบิร์นนะคะ เขาใช้ลิ้นกับน้องสาวของเราชมเขานิดนึงว่า หืม พี่ลิ้นดีจังเลย วันนี้ขอนานๆนะคะ มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่นี้นะคะ ผู้ชายนะ เขามีความเซนซิทีฟนะคะ เขาเต็มใจที่จะมอบความสุขให้คุณ เต็มใจที่จะทำให้คุณทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะ นี้ก็มีสาระเล็กๆ ที่สาวๆไม่ควรจะมองข้ามนะคะ ความรู้สึกของแฟนเรานะคะ เป็นสิ่งสำคัญเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ เราจะต้องเทคแคร์นะคะ ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ